ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้พวกผม I-TIM KUNG เกมไม่ใช่เดิมนะครับ กับเกม Akinator นะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ครับก็ใส่อายุเหมือนเดิมเลย เล่น โอเคนะครับคำถามแรก ไม่ใช่ ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ เรียว ไม่ใช่ ใส่รองเท้า ให้ผู้ชมที่กำลังดูอยู่นี่ก็ทำการคิดไปด้วยนะครับ พลังพิเศษ ไม่มี Cash First ไม่รู้ ใส่ยูนิฟอร์ม มี nickname ดิ ไม่ใช่ Sword Art Online ไปโรงเรียน Brother or Sister ไม่มี Tragic Backstory ไม่ใช่ ไม่ ใส่แว่น ไม่ได้อาศัยอยู่กับแม่ โอ้โห มันตอบได้เหรอ ว้าหล่อเลย Akinator เล่นอีกรอบนะครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้วผมจะจบคลิปเพราะว่า ผมไม่อยากทำคลิปนานมากนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปเรียนพิเศษนะ Female ไม่ใช่ black hair Human being เป็นมนุษย์สิครับผม Five ใช่ ไม่ใช่นารูโตะ ไม่ไปโรงเรียน มีผม ไม่ได้ต่อสู้ด้วยดาบ ไม่ใช่แฟรี่เทล ไม่ได้ผมสีขาว ไม่ได้ผมสีบรอนซ์ ไม่ได้ฆ่าคน ใช่อนิเมะ ไม่ใช่ผมสีแดง ใช่มีพลังพิเศษ ไม่ได้ผมสีฟ้า โคนามิไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็ cast ในช่วงที่ฝนกำลังตกนะครับ ตกเลย บางทีอาจจะได้ยินเสียงฝนตกก็ขออภัย เฮ้ย ตอบได้เหรอ อ้าหา ไม่ใช่ผมสีแดง ใครจะไปรู้เล่าโอ้โห มันตอบได้อะงั้นสำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์เดี๋ยว อย่าเพิ่งจบ เดี๋ยวจัดไปอีกคำถามหนึ่ง จัดอีกคำถามหนึ่งเลยครับผม คราวนี้ผมก็จะเอา Fairy Tail นะครับ ผมก็เคยดูนะ แต่ผมไม่ได้ดูมาก ซึ่งผมก็จำความอะไรก็ไม่ค่อยได้นะ โอเค นะครับ
เอาไว้ก่อน ไว้กลับมาแล้วค่อยทำ
ไม่ใช่ความเชื่อครั้งที่ให้มีมันกินข้าวอยู่ซาซี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้แดนออนออริซ่าก็คำถามเมื่อกี้ใช่ มันจะลึกลับปอตี้ไม่ใช่เล็กๆไม่ได้เกี่ยวกับ Attack on Titan ไม่ใช่ดิสนีย์ Legendary Kick ไม่ใช่ สตรีมเมอร์ไม่ใช่ มีชื่อดิครับ ไม่ใช่ Sword Art Online ก็บอกไปแล้วนี่ ไม่ใช่100 Year ไม่ใช่โอ๊ตใช่โอวาริโนเซรับไม่ใช่ไม่ใช่
ติมเหลืออีก10 นาทีแล้ว
งั้นสำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ I-TIM KUNG เกมเมอร์คนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย